สรรพสิ่งมี อีกมากมาย ใต้ฟ้าพื้นน้ำมากมี ที่ยังรอให้พบเจอ เราต้องมอง อย่างคนตาถึง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมจูวิชยุทธและนี่คือรายการตา ปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมครับปัญหาอาชญากรรมก็เกิดขึ้นมากเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะกลุ่มมิจฉาชีพที่หวังผลต่อทรัพย์สินและร่างกายของเราดังนั้นนะครับ เราควรจะหาวิธีป้องกันตัวนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับมีวิธีการยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
อย่างคนตาถึง
และผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับที่จะแสดงถึงวิชาป้องกันตัวในเบื้องต้นให้กับเราก็คือคุณกสินสวัสดีครับ
ครับผม
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอถามก่อนว่าเราจะมีวิธีการป้องกันตัวในลักษณะต่างๆเนี่ยเริ่มต้นจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับ
อย่างแรกนะครับเราก็ต้อง คิดนะครับถึง3เสี่ยงที่เราต้องกังวลไว้นะครับเสี่ยงแรกนะครับก็คือเวลาเสี่ยงคือถ้าเป็นช่วงกลางคืนพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะเกิดอาชญากรรมมันเยอะขึ้นกว่าปกติประเด็นที่2คือ
ครับ
สถานที่เสี่ยงย่านที่มีผู้ที่ติดยาเสพติดเยอะๆสถานที่พวกนี้เราต้องกังวลไว้ก่อนอันสุดท้ายนะครับบุคคลเสี่ยง
อืม ครับ บุคคลเสี่ยง
คนติดยา
ครับ
นะฮะคนที่เป็นจิตประสาท3อย่างรวมตัวเมื่อไหร่นะครับแสดงว่าเราโอกาสที่จะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นกับเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ
ครับ ดังนั้นแล้ว เราควรจะมีวิธีการระวังตัวยังไงบ้างในขณะที่เราต้องเดินเข้าไปเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ทั้งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย
เรามาลองดูในส่วนของพวกอุปกรณ์ป้องกันตัวก่อน
นี่อะไรครับเนี่ยคุณกสิน
ก็นี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ป้องกันตัวในรูปแบบต่างๆนะครับ
เนี่ยนะฮะโอ
ใช่ฮะ ดูตั้วแรกกันก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นพวกเขาเรียกว่า
ครับ
personal alarm แปลเป็นไทยพวกอุปกรณ์ส่งเสียงดัง
โอ้
ตัวนี้คล้ายๆกันครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะสำหรับ กันคนกระชากกระเป๋าได้ด้วยเวลามีคนมากระชากกระเป๋าเรามันก็ดึง
อ๋อ
กระเป๋าเราไปไหนมันก็จะตามไป
และอันนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็นสเปรย์พริกไทยห้ามเล่นนะครับเราไว้สำหรับฉีดพ่นใส่คนร้ายเนี่ยจะทำให้คนร้ายไอจาม
โอ
พอเขาไอ้จามเขาจะวิ่งตามเราไม่ได้แต่ว่าตัวนี้มีข้อเสีย
ครับ
นะครับคือถ้าเราฉีดเขาปุ๊บเนี่ยแล้วลมเกิดตีกลับใส่หน้าเรา
อ้าวเราโดนไปด้วยเลย
เนี่ยก็โดนด้วยครับคือเวลาเกิดเหตุพวกนี้ขึ้นต้องมีสติอยู่แล้วนะฮะ
นะฮะ ครับแล้วนี่เอาปากกามาทำไมฮะเนี่ย
อ๋อปากกานี้นะครับ
ครับ
ปากกานี้ไม่ใช่ปากกาธรรมดาเป็นมีดปลายแหลมนะครับผู้หญิงคนที่จะใช้ต้องค่อนข้างมีสติแล้วค่อนข้างมั่นใจค่อนข้างมากนะครับถ้าจะใช้พวกมีดตัวนี้
อืม เครื่องช็อตไฟฟ้า
ใช่ครับหลักการทำงาน
อย่ามาใกล้ผมมากครับ
ผมอยู่นะฮะนะครับหลักการทำงานก็คือเปิดไฟมันปุ๊บพอกด
<laughs> ฮะ โอ้โห รุนแรงมากนะเนี่ย
เสียงมันดังมาก
ครับ
อันนี้คืออุปกรณ์ป้องกันตัวในกรณีที่แบบเราไม่มีวิชาอะไรเลยเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้
ครับ
จอมยุทธท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นอาจารย์ที่มีความสามารถมากนะครับด้านศิลปะป้องกันตัวที่ผู้หญิงควรจะนำไปใช้นะ
ผมก็มีจอมยุทธของผมเหมือนกันจะไปทดลองเหมือนกันนะครับครับน้องแบงค์
อ๋อเหรอครับ เหรอครับผม
เดี๋ยวตามไปสิ
เดี๋ยวจะขอเรียนรู้วิชาป้องกันตัวสักวิชาสองวิชาจากอาจารย์นะครับ
ลองดูนะคะ
ครับ
ผู้ชายอาจจะโดนจับ คอเสื้อจับแน่นนะคะเราไม่ต้องห่วงมือนี้ห่วงมือนั้นเพราะฉะนั้นเราหนี
แล้วเมื่อกี้อาจารย์ทำยังไงครับถึงได้ทำให้ผมล้มลงไปได้เนี่ย
ลองดูนะคะที่ครูจับ
ครับ ครับผม
ทีนี้น้องพยายามที่จะหนีมือนี้เพราะว่ามันเป็นมือที่อันตรายเลยโดยการที่ยกมือนี้จับมือครู
ครับ ครับผม
แล้วหมุนหน้าหันหน้าหนี โอเคแล้วพร้อมกับย่อตัวถ่ายน้ำหนักตัวค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ย โอ้โหเจ็บจริงนะเนี่ย
นอกจากจะโดนหักข้อมือแล้วยังโดนหักหน้าด้วยนะเราอ่ะโอ
ยังแควก
้ และทั้งหมดรู้ไหมว่านั่นเรียกว่าอะคิโด
อะคิโด
นะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์กนกวรรณและคุณกศิลป์มากครับที่มาให้ความรู้และเป็นเทคนิคในการสอนในเบื้องต้นให้เราได้เป็นวิทยาทานในการป้องกันตัวนะครับ